คือนอกจากพวกของกินเนี่ย เสื้อผ้าก็สวยที่นี่
น่ารักจังละ
เป็นแฟชั่น
ถ้าพี่ใส่จะเป็นไงวะน้องพลอย อุ้ยกระ
อันนี้ยังไม่ใช่ เอ้ยเอ้ยอันนี้น่ารักจริง
เป๋าโค้ท น่ารักมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มันขับผิวอันเนี้ย
โชว์ขนจักรแล้สักหน่อย
เอ้ยโกนก่อนสิ
ก่อนก่อน
สวัสดีค่ะที่จริงผู้หญิงต้องหาหูฟังแบบเนี้ยมาใส่
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับแอดมินพลอยค่ะ คนสวยจำได้ไหมคะทำไมพลอยขาวจังอะ
<laughs>
คอนเทนต์ไม่มีอะไรวันนี้สองสาวเล่าเรื่อง
เคยพา คนดูไปดูนี่ยังที่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีขายอะไรบ้าง
อ๋อยังเลยอ่ะ
เนี่ยมีต้นไม้มีร้านที่ขายแหวนที่เราชอบไปซื้อกันอ่ะมีปะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ที่จริงอ่ะ
อุ้ยนี่ไงน้องพลอยที่ซื้อสร้อยมาเนี่ยสวย250 บาทเองน่ารักปะพลอยซื้อมาแล้วเหรอ
<laughs> น่ารักไหมร้านไหน
อ๋อ นี่ไงร้านที่เราชอบไปดูแหวนอ่ะ
อยากได้แหวนไปปะ
ไปดูไหม
ไปเดิน
เดี๋ยวสิพาไปชมนะคะวิวบรรยากาศอเวนิวอีกครั้งหนึ่งค่ะมีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะพี่น้อง ถือว่าแบบไม่ได้อู้งานนะเป็นช่วงพักเรากำลังจะไปทานข้าวพร้อมค่ะไปหาเลาะเบิงพร้อมนะคะก็แวะมาถ่ายคลิปเล็กๆ
โอเค เราไปเดินกันตั้งแต่หัวโน้นนะแม่ค่อยๆเดินมาจนสุดนี้แล้วค่อยเดินกลับมาบูธเนาะ
ใช่ใช่ใช่ โอเคมาดูค่ะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์มีอย่างขายเนี่ยจ้า
วันนี้จะทำอะไรคะ
เดี๋ยวช่วงพักนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะน้องพลอยว่าที่เนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์มันมีอะไรขายบ้างที่นี่คือ ลาซานอเวนิวนะคะเป็นวิลล่านะสังเกตจากป้ายเนี่ยค่ะมันมี
อ่า
KFC นะป้าย KFC เลี้ยวตรงแยกแล้วก็เลี้ยว เขาเรียกอะไร
มี KFC กับ Uniqlo อยู่ข้างหน้าอ่ะ
ใช่ นะคะ
ไปครับ
พลอยเจอมาดูค่ะมีร้านอะไรบ้างที่เขาขายประจำเด้อ วันนั้นพีทีเท่เขาพามาดูแล้วรอบนึง
อ๋อ Never Say Cutz นะ
เนี่ยว่าเซค่ะที่เป็นของเดนเอเวนิว
อ่ะใช่เหรอ อ่ะพลอยไม่รู้
พี่เท่เขาบอกเออเห็นไหมเนี่ยพี่เท่บอกพี่ว่าใครๆเขาก็รู้อุ้ย
พลอยไม่รู้ <laughs> ชนชน
มัวแต่คุยแต่ว่า
อันนี้ร้านอะไร
นางหลอกด่า ร้านนี้น่ากินจัง
ขนมปัง
ขนมปังอะไรน้องพลอย
เอ้ยน่ากินจริงอ่ะพี่หญิง
บรรยายให้ฟังหน่อยสิ ก็ไม่รู้
เป็นครัวซองแล้วก็เป็นพวก soft อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมไทย คือความจริงแล้วขับเรามาซื้อขนมร้านนี้บ่อยเพราะว่าเอาไปไหว้น้องไข่
เอาไปไหมเอาไปไหว้ไหมอุ้ยคุณพลอยอยากกินอันเนี้ยไข่ของเอง
เอาไปไหว้ไอ้ไข่อ่ะ อร่อยเหรอคะ
เนี่ย
ไม่เคยกิน
ผักอบผักอบ
ไม่เคยกินเลย
มันอร่อยเดี๋ยวซื้อให้กินแต่ละถุงมันเหมือนกันเหรอคะ ถุงเท่าไหร่คะพี่อันนี้250
อืม
อ๋อ
โอ้ราคาเอาเรื่องอยู่นะ
เอา อยากกินผักอบ
เอาหนมไทยไปไหว้ไอ้ไข่ปะ เผื่อยอดจะมา
แต่อยากกินผักอบแต่ว่านะคะเอาอะไรดี เอาไอ้ไข่ชอบกินอะไรน้องพลอย
ไอ้ไข่ชอบกินหนมไทยนะ
ขนมไทย ขนมไทยคือ ขนมชั้น
มันไทยหมดอะพี่
ขนมชั้น ถ้าถวายตอนนี้แล้วเราจะลาแล้วกินตอนดึกเหรอ
อ๋อนี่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  หนมต้ม พี่เหมยชอบเอาไปไหว้
มีเนาะ แล้วยอดปังมากพี่หมวยเรียนแบบพี่หมวยเลย
อ๋ออ๋อ
โอ้กี่อันดี
อันเดียวพอแล้วค่ะ
กูรูนะคะต้องถามน้องพลอยกูรูผู้รู้
ซึ่งพลอยเป็นคิด
ฮะ
แต่ก็ไหว้แต่ก็ไหว้ทุกอย่าง
รู้ทุกอย่างค่ะน้องพลอย เท่าไหร่คะ สาธุขอให้ปัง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 
<laughs>
อันนี้เป็นวิลล่านะคะวิลล่ามาร์เก็ต
นี่จะเป็นร้านเครื่องประดับแบบสายมู
หรือเราต้องเอารางวัลนำโชคไหมเราต้องเอาอะไรนำโชคปะ
ซึ่ง คนในคลับเราซื้อทุกคนมีกำไรร้านนี้
ยกเว้นพี่นะ
ทุกคนมีกำไรร้านนี้พี่ฟุกยังมีใช่
จริงดิ อ๋อ
พี่ฟุกพี่พิมพ์พี่ นัตตี้
ไม่
พี่เต
ร้านเจปะ
แล้วก็
น้องพลอยก็มีปะ
มี
กำไรอย่างนี้พี่ไม่มีอ่ะไม่น่าพี่เลยไม่มีกำไร
มี มี ทุกคนมีหมดกำไรสายมูเพราะว่าขายดี อันนี้เป็น ร้านมะพร้าวปั่นที่เรากินกันบ่อยมาก
ให้น้องพลอยเป็น MC เพราะว่าน้องพลอยเสียงหวานแล้วก็รู้ทุกอย่างเพราะพลอยชอบกิน
ๆตอนแรกที่พลอยเข้าขับเนี่ย พลอยแฟต23
ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้31
คือแอดมินจะไม่เกี่ยวกับการออกกำลังกายออกหรือไม่ออกก็ไม่ได้
ใช่แอดมินจะทำแค่เอกสารนะคะแล้วก็ทำเงินเดือน อันนี้เป็น gift shop
พี่ไปมันขายไปเลยก็ได้เอาไหมลูกชิ้น
เราต้อง ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายไม่ติด ไม่เอาอิ่มแล้วอะ คือนอกจากพวกของกินเนี่ยเสื้อผ้าก็สวยที่นี่
น่ารักจังละ
เป็นแฟชั่น
ถ้าพี่ใส่จะเป็นไงวะน้องพลอย นี่
อันนี้ยังไม่ใช่เอ้ยเอ้ยอันนี้น่ารักจริง
กระเป๋าโค้ท น่ารักมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอหมด ให้หนูนอกใจพี่วันหนึ่งนะ เฮ้ยอันนี้ของพี่มันขาดแล้วน้องขอหมด ให้หนูนอกใจพี่วันหนึ่งนะ เฮ้ยอันนี้ของพี่มันขาดแล้วน้องพลอยเนี่ย
ซื้อใหม่ไหม
แต่มันมีแค่ซิลิโคนไหมคะที่มีขายแยกซิลิโคนไหมคะ ซิลิโคนมันเท่าไหร่คะ อ๋อ
อันนี้สวยอันเนี้ยสีเนี้ยสีชมพู
ฟ้าสีอะไร
เนี่ยอันเนี้ยน่ารัก
แต่ว่าพี่มี นี่ไงน้องพลอยที่เหมือนกับของพี่
เออ
กระติกน้ำเหมือนกันเลย
เอ้ยอันสีชมอันนี้เท่าไหร่อะคะ สีชมพูอันนี้ เท่าไหร่เท่ากันปะ
เท่าอันนั้นเพราะว่ามันมีถ้าแบบใส่อันนั้นที่ซื้อมา290แต่ไม่รู้แบบนี้มันเท่ากันหมดใช่ไหม
โอเค สีชมพูน่ารักอะเดี๋ยว
แต่อันนี้แพงกว่าแบบนี้แพงกว่า
รอก่อนวันที่20ค่าคอมออก แต่มาจัด
นะคะพี่ซื้อแบบใสแบบนี้เพราะว่าพี่กลัวอันนี้มันจะไม่เห็นหนูกลัวมันไม่เห็นน้ำเวลาเติม
ใช่ อืม
เห็นใช่ไหมคะ พี่ก็เลยเอาแบบใสไป
รับคนละครึ่งได้แต่ต้องไปลงทะเบียนก่อน
ใช่150ฟัง
สแกนคนละครึ่งได้ด้วย
เอาดีนี้แต่ว่าต้องค่อยกลับมา
พี่หญิง เดี๋ยวพลอยไปลงทะเบียนคนละครึ่งให้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับมา
ซื้อง่ายจ่ายคล่อง
เออ
โอ้ยถูกใจ
แต่ว่าเป้าหมายของเราวันเนี้ยคือร้านแหวนเพราะว่าพลอยอยากได้แหวนมาก
พลอยคิดดูว่าพี่โดนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ทั้งแหวนทั้งสร้อยทั้งอะไรนะ
อันนี้ดูดีอ่ะอันนี้ร้านน้องพลอย
น่ารัก ใส่กับยีนเอวสูงอะเนาะ
เราแวะทุกร้านจ้ะ
เป็นทาสการตลาดนะคะพี่หญิง
เราก็สองคนไม่เคยห้ามกันนะ
ใช่ก็คือเอาเลยค่ะ
ไม่ห้ามจ้ะ
จัดไป
น้องพลอยน่ารักมาก
เฮ้ยน่ารักมาก ไหน
ตื่นเต้นเวอร์ คลิปเที่ยวตลอด
นี่ร้านนี้ที่พลอยบอกว่าเสื้อน่ารัก
ไม่แต่เมื่อกี้น่ารักคือกระเป๋าโค้ทอันนั้นน่ะน่ารัก
อ๋อ
เวลาช้อปปิ้งกับพลอยอะค่ะสดใสมากเลยเพราะว่าไม่เคยห้ามพี่ นะคะพลอยจะ
พา พากันล้มละลายอ่ะ
บอกว่าซื้อเลยพี่หญิง
สวย
ซื้อไปเลยค่ะ
เพราะว่า
พี่อันนี้ก็น่ารัก
เวนยามางับด้วยการช็อป เนี่ยเหมือนกับอันนี้เลยเนี่ยสีเหลืองน่ารักเนี่ยทรงเดียวกัน
ใช่ เหมือนกันเนาะ
เห็นว่าคอเปิด
แต่สีดำมันนี่แล้วเนาะ เราเป็นคนขาวนะเราใส่แล้วพี่จะไม่ปิดปีเลยน้องพลอย
ไม่หรอก
น้องพลอยอะขาวไง
มันขับผิวอันเนี้ย
โชว์ขนจักรแลสักหน่อย
เอ้ยโกนก่อนสิ
ก่อน เอาสีครีมใช่ไหม สีชมพูน่าจะ
สีส้มมันออกแบบสีอิฐๆหน่อยละเป็นอิฐแบบพาสเทลอะ
ส้มชมพู จะบอกว่าร้านเขาอ่ะ โหคนเยอะอ่ะ
เนี่ยบรรยากาศ ของอเวนิวตอนเย็น
เด็กๆเล่นกัน
คือที่เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราเอาสัตว์เลี้ยงอะ มาเดินได้ พวกน้องหมาเนี่ย พี่ที่แอป ไปร้านแหวนกันเสียเงินหน่อย
ช่วงเวลาพักเราไปได้
ร้านนี้เหรอคะ ร้านนี้เหรอ
ใช่ใช่
ดูก่อนได้จ้า
นี่ไงที่ดูเหมือนมันเหมือน Cartier ไงน้องพลอยนี่ไง
ใช่ค่ะเทียค่ะ
เนี่ยพี่เขาลิงก์เซลล์หนักมาก
อ๋อ
ใช่ค่ะเทีย
<laughs>
นี่ก็ Cartier ก็
ใช่ค่ะ
Cartier
ทำไมสองคนนี้แบบรู้แฟชั่นเยอะจัง
แบรนด์เนมแบรนด์เนม นี่พี่ดูไว้แหวนตะปูนี่น้องแอป
แล้วคือในระหว่างที่ทั้งสองคน Cartier
นี่ไงแล้วแบบ
แบบ กำไลข้อมือพลอยยังเป็นน้องช้างเลย
เดี๋ยวนะน้องพี่เรียกเข้ามาเลยค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ของพี่ใช่ไหม
จ้าพี่ก็เข้าห้องน้ำ
โอ้พี่รวยมาก
อ๋อ
คาเทีย
ออกมาเร็ว
เดีย <laughs>
พี่ดูรวยอ่ะรวยมาก
เอาไปเลยสวย
ของจริงก็ซื้อ1,500 แต่อันนี้เท่าไหร่300
380ป่ะ
ไม่แน่ใจนะพี่มันได้ไหมพี่เจี๊ยบ
ขาย ขายเทรนที่ไหนต้องเข้าที่นั่นต่อให้จะเป็นรูปที่อื่นก็ตาม
มันโอเคไหม หมายถึงพี่หรือว่าแหวน กล้องเราเลือกนานมากนะคะ
คือตอนนี้ยังไม่มีปัญหาเพราะว่าบอสค่ะบอกว่า
เป็นไง นะคะตากล้องเลือกอยู่นะคะน้องพลอยแล้วก็อันนี้ทำงานอยู่นะคะกินข้าวก็ยังทำงานนะคะเพราะว่าเราต้องการตัวเลขนะคะนี่ค่ะวันศุกร์นะคะร้านมันก็จะประมาณนี้นะคะ มีเสื้อผ้าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สุดตรงนี้ มาดูเอาให้จบค่ะเอาให้มันจบนะจ๊ะตากล้องเราติดใจร้านแหวนค่ะยังไม่จบค่ะ นะคะ เลิกงานแล้วก็มาชมกันค่ะ ถือโอกาสพาน้องมาชมเราก็พักทานข้าวนะคะ เนี่ยค่ะเดินมาถึงตรงร้านหมีนะคะ แล้วก็มาเจอ The Fitness Premium นี่ค่ะ The Fitness เราอยู่ตรงนี้ ของ Ying ก็ได้มาแล้วนะคะแหวนหนึ่งวงจ้าเพราะว่าจองเขาไว้นานมาก แล้วตรงนี้เป็นร้านเสื้อผ้านิดนึงค่ะ สำหรับตลาดวันศุกร์นะคะถ้าใครสนใจนะคะแวะเข้ามาชมตลาดนะคะจะมีทุกวันศุกร์แล้วก็แวะขึ้นไปชม The Fitness Premium กันด้วยนะคะด้านบนจ้าขึ้นบันไดเลื่อนเข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเจอเลยนะคะ เข้าไปบอกว่าติดต่อพีทียาย่าค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ลงมาขายด้านล่างด้วยจ้าพี่ทีแอฟ <laughs> ทำงานตลอด24นะคะ
ยอดต้องมาก่อน
ใช่ถึงเราจะกินข้าวเราก็เอายอดก่อนจ้า
กินอะไรกันคะ
น้องพลอยก็คุยงานอยู่ด้วยค่ะ
ใช่พลอยทำตารางคลาสของสาขาดาดฟ้าตอนเนี้ยก็คือถ้าคุณครูคนไหนไม่ว่างมาสอนเนี่ยก็ต้องตัดออกไปก่อนเลยเพราะว่าโควิดอะลูกค้าจะมาน้อยมันจะไม่คุ้ม
ใช่ไหม อ๋อเข้าใจละนะคะเนี่ยค่ะถึงแม้จะพักนะคะเราก็ยังทำงานเด้อเพื่อฟิตเนสจ้า
นอนยังละเมอละเมอทำ Excel ตอนนอนอ่ะ
ใช่เพราะน้องก็เลิกงานแล้วนะแต่น้องก็ยังมาแบบ มาเดินมาช่วยอยู่นะคะมาบูธช่วยด้วยนะคะโอเคค่ะ ฮะ อะไรนะ อ้าวเจออีกแล้วพี่น้อง
คือพลอยอาจจะเหมาะกับร้านนี้มากกว่าเพราะว่าพลอยเป็นคนใส่เครื่องเงิน
อ่า
เป็นคนใส่เครื่องเงินมาเข้ากว่า
ใช่ไหม
ไอ้แบบเมื่อกี้เนี่ยไม่ค่อย
ใช่ไหมโอเคครับ